Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก ยังคงถูกยกให้เป็นหนึ่งในซูเปอร์คาร์ไฮบริดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่แนวคิดวิศวกรรมและปรัชญาการออกแบบของรุ่นนี้ยังคงล้ำหน้าและทรงคุณค่า ตัวรถถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดการผสานสมรรถนะระดับสนามแข่งเข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดที่สามารถใช้งานได้จริงบนถนนสาธารณะเวอร์ชัน Visage Package ในปี สองพันยี่สิบหก ยิ่งตอกย้ำความเป็นรถที่เกิดมาเพื่อความเร็ว ความแม่นยำและการควบคุมขั้นสูงสุดโดยเน้นการลดน้ำหนักเพิ่มประสิทธิภาพและถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งนูบูกริงสู่การขับขี่จริงอย่างแท้จริง การออกแบบภายนอกของ Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์เส้นสายที่ลื่นไหลและดุดันในเวลาเดียวกันตัวถังถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างพิถีพิถัน ช่องดักอากาศด้านหน้าขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนให้ระบบเบรกและระบบไฮบริด ไฟหน้าเลดทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ของ เก้าร้อยสิบแปด สะท้อนความเป็นปอร์เช่ได้อย่างชัดเจนฝากระโปรงหน้าต่ำและแนวเส้นที่ไหลไปจนถึงด้านท้ายช่วยลดแรงต้านอากาศ ด้านข้างตัวรถเน้นสัดส่วนที่กระชับ ประตูเปิดแบบสไตล์ซูเปอร์คาร์สร้างความโดดเด่นและความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่เข้าไปนั่งด้านท้ายติดตั้งท่อไอเสียตำแหน่งบนซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ เก้าร้อยสิบแปด ช่วยลดความยาวของท่อและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ปีกหลังสามารถปรับระดับอัตโนมัติตามความเร็วและโหมดการขับขี่เพื่อเพิ่มแรงกดและเสถียรภาพ แพ็กเกจ Visage คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ เก้าร้อยสิบแปด Spyder รุ่นนี้แตกต่างจากเวอร์ชั่นมาตรฐาน วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ถูกนำมาใช้ในหลายส่วนของตัวถังแชสซีและชิ้นส่วนช่วงล่างเพื่อลดน้ำหนักโดยรวมลงอย่างมาก มีการตัดวัสดุเก็บเสียงที่ไม่จำเป็นออก ส่งผลให้น้ำหนักรถลดลงหลายสิบกิโลกรัม ล้อแมกนีเซียมน้ำหนักเบาและสกรูไทเทเนียมช่วยลดน้ำหนักแบบ unsprung mass ทำให้การตอบสนองของช่วงล่างดีขึ้นอย่างชัดเจน สติกเกอร์ลาย Visage และรายละเอียดเล็กๆบนตัวถังบ่งบอกความพิเศษและความเป็นรุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง ห้องโดยสารของ Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง ตำแหน่งนั่งต่ำและใกล้จุดศูนย์ถ่วงช่วยให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถได้อย่างเต็มที่ เบาะสปอร์ตแบบ bucket seat หุ้มหนังผสมอัลกันตาร่าให้การโอบกระชับและน้ำหนักเบาแผงคอนโซลกลางออกแบบเรียบหรูแต่แฝงด้วยความล้ำสมัย ปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่ถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มอัลกันตาราช่วยเพิ่มความกระชับในการควบคุม เรือนไมล์ดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน ทั้งรอบเครื่องความเร็ว สถานะแบตเตอรี่ และการทำงานของระบบไฮบริด ระบบ Porsche Communication Management รุ่นอัปเดตรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง และการแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ขุมพลังของ Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก เป็นจุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้กลายเป็นตำนาน เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ความจุ สี่จุดหก ลิตรที่พัฒนามาจากรถแข่งให้กำลังสูงและรอบจัดผสานการทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่ติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบ Plug-in Hybrid นี้ให้กำลังรวมมากกว่า เก้าร้อย แรงม้าส่งผลให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ สองจุดสาม วินาที การเร่งแซงทำได้อย่างต่อเนื่องและรุนแรงตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง ความเร็วสูงสุดสามารถทะลุ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ระบบไฮบริดของ เก้าร้อยสิบแปด ถูกออกแบบให้ทำงานอย่างชาญฉลาด ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ตั้งแต่โหมดไฟฟ้าล้วนที่เงียบและเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง โหมดไฮบริดที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์เพื่อความประหยัด ไปจนถึงโหมดสปอร์ตและแทร็กที่ปลดปล่อยสมรรถนะสูงสุดมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเติมแรงบิดในช่วงต้น ทำให้การตอบสนองของคันเร่งฉับไวและต่อเนื่อง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงสามารถชาร์จจากปลั๊กไฟและจากระบบชาร์จพลังงานขณะเบรก ช่วยเพิ่มระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าและลดการปล่อยไอเสีย ช่วงล่างของ Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับจูนอย่างพิถีพิถัน ระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนค่าความแข็งตามโหมดการขับขี่ ช่วยให้รถมีทั้งความนุ่มนวลในชีวิตประจำวันและความเฉียบคมเมื่อขับในสนามแข่ง การจัดวางเครื่องยนต์แบบกลางลำและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้การกระจายน้ำหนักสมดุล การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้พลังหยุดที่รุนแรงและทนทานต่อความร้อนสูง แม้ใช้งานอย่างหนักต่อเนื่องก็ยังคงประสิทธิภาพที่สม่ำเสมอ ด้านความปลอดภัย Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัย ทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพระบบป้องกันล้อหมุนฟรีระบบเบรกอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องและเซ็นเซอร์ช่วยให้การขับขี่และการจอดง่ายขึ้น แม้ตัวรถจะมีสมรรถนะสูงแต่ก็ยังคงให้ความมั่นใจแก่ผู้ขับในทุกสถานการณ์ แม้จะเป็นซูเปอร์คาร์ระดับสูงสุด Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก ก็ยังถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ห้องโดยสารมีความสะดวกสบายระบบปรับอากาศทำงานมีประสิทธิภาพ การขับขี่ในโหมดปกติให้ความนุ่มนวลเกินกว่าที่คาดจากรถระดับนี้ เสียงรบกวนถูกควบคุมอย่างเหมาะสมเมื่อใช้งานในเมือง แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดสมรรถนะ เสียงเครื่องยนต์ วี แปด จะคำรามอย่างเร้าใจสร้างอารมณ์การขับขี่ที่ดิบและเร้าอารมณ์ ในด้านคุณค่าและการสะสม Porsche เก้าร้อยสิบแปด Spyder Visage สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่นักสะสมทั่วโลกให้ความสนใจอย่างสูง จำนวนการผลิตที่จำกัดเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสถานะในฐานะหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ยุคแรกที่ประสบความสำเร็จทำให้มูลค่าของรถรุ่นนี้ยังคงสูงและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รถคันนี้ไม่เพียงเป็นพาหนะสำหรับการขับขี่ แต่ยังเป็นผลงานศิลปะทางวิศวกรรมที่สะท้อนความสามารถและวิสัยทัศน์ของปอร์เช่ได้อย่างชัดเจน